เต็มเพื่อนเขาเขา
สวัสดีค่ะลูก
พากันทำอะไร
แล้วก็นั่นระวังดึงมาลักขาขาไก่พ่อเด้อสวัสดีพี่น้อง
เจ๊ดำ อีหยังนี่
มาพี่น้อง
แม่ซ้อนเฮ้ย
คือเย็นเหมาะค่ะมาคือเย็นหือเป็นจั่งซี้
เย็นนี่นะยังว่ายามหนาวไปหมอนี่
อืม
แมงซ้อนสิในนี่สิแกงบ่
จะคั่ว
คือใส่เกลือพิลึกพิโลแท้เออขอบใจหลาย
คนเท้ามกยังมากินดิ
เออ
ๆอ้าวบอกกินเขียด
เอา
สิว่าในลักษณะ
แค่ยังเลยช่องรถนะมันนี่บอก
อืม
เอามาหุงมาตั้มเลยน่ะ
บ่มาหุงข้างเรือนน่ะก็มี
มีวะ
โอ้ยแมงวัน
อืมอืมอืม
โรงเรียนเขาเลี้ยงคนอันนั้นเนาะ
โอ้ยว่าพื้นหลักข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวสาร
เลี้ยงนะคะจะเนาะ
อืมคือคนตัวเองหั้นแหละหลักก็ได้ไม่ขอพูดเดี๋ยวจะมาพาดพิงปาดตกกบเขียดได้มาแต่ไสนี่นะบ่
โอ้ได้มากได้ได้สองตัว
ผักขะแยงคือบ่ใส่หลายๆแด่เอาเฮ้ยคือมีเขียดทรายนำเอ้อบ่แม่นเขียดน้อยตากแห้งพี่น้องทอดมื้อนั้นวันพระเด้มีทอดเขียดนะแซ่บๆเฮ้ย
อืม
เจ๊ดำแซ่บอีหลีใดจักทอดเขียดผู้ใดดอก
อย่า
ท่านผู้ชมผู้ใดไปไสเบิดบ่ฮึคือเงียบแท้
นะ
สุกแล้วหมกเขียดนะ
อืมมันจะข้ามถึงไพ่
ฮะ อุ๊ยสูเกือบแม่นกูจ้ำหมกเขียดดิบแม่ซะคิดอยากแล้วนี่
มันค่ะ
โอ้ยปลาข่อปลาข่อใหญ่สองโตแกงเขียดมื้อนี้น่ะกินแกงเขียดแต่มีแต่จางต้าเอาเกลือมาใส่เพราะว่าเค็มโอ้ยว่าจะแม่นเดะ
กูแกงเขียดให้กินผัดผัดคนบอกกินเขียด
อืมนางบ่กินเขียดแม่บ่าวลุงเมื่อละ
มันก็บอกจักซีมแม่เนาะคนในคนบอกกินเฮ้ย
ต้องไปต่อยอดหนึ่งร้อยเก้าทางอีสองคำหนักเลยต่อยอดร้อยเศร้าแล้วก็ให้แม่มินนี่แล้วไปต่อร้อยเศร้าของเขาต่อแล้วก็ไอ้หัก
มันลงเพลงมันบ่
พอมันพอมินนี่จังว่าผู้ให้พรกะโอ้ยไหลเป็นลินเล็ด
อืม
กะสาธุว่ะสมพรปากก่อนพอบุ่มเด้อว่ะ
นึ่งข้าวหรือนึ่งอัน
หนึ่งอันอันนั้น หนึ่งเครียดเลยนะ
หมกเขียด ท่านผู้ชม
พอสู้ว่าเจ้าบ่อันร้อยก็บ่อยู่บ่เฮ้ย
อ้าว
บ่อยพอว่ะ
ตัวสิล้างก่อนบ่เฮ้ย ก็ได้ว่าสิคั่วใส่เกลือน่ะซั้นดอก
บ่รู้ละแสน้ำเกลือ
อ้าวว่ะ กูสิบ่เค็มบ่วะ หาก็กินเค็มไปหม้องใดนี้
อีร้อยบ่อยู่แห่น้ำพระเจ้าบ่บ่เพราะว่าบ่เป็นหยังดอกเฮานั่นอยู่ไส บ่แม่นว่าเฮาเข้าวัดสิฮอดนะพ่อเอ้ยว่ะอยู่ไสก็ได้บุญเบิดว่ะ หัวคนนั่นเราก็
เดี๋ยวตัวอยู่น้ำเองไปตัวสิชินกับความเข้มเฮ้ย อืม
เอ้า
ซาวได้เฮ้ย
อ้างซะว่าสั่งปูน
เอ้า ก็ยังบ่ได้สั่ง สิถามช่างซะก่อนว่าปูนหยัง ถามช่างก่อน ว่าช่างจะเอาปูนอิหยัง ก็สิมาเทใหม่ทางนี้ คันมันเหลือ บ่อนน้ำไหลนั่นเด้ ให้มันไหลลงไปพู้นเลย ไก่ก็เริ่ม ลูกออกลูกสนั่นละบาดนี้
สนานพันตื้นจังว่าแล้วจังว่าสั่งที่ดังไว้ว่ะ เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เองนะเฮ้ยเอ้ย
เบิ่งดูข้าวสวนแหละ อือ
เฮ้ย
ไปไหนเฮ้ย ไปไล่ออกแหน่แล้วก็ปิดแหน่เราลืม
อาจจะไผบ่อา
เองนี่แหละเฮ้ย เปิดเองแล้วก็ลืมเอง
อืม
อ้าวบ่สุก ปลาแดกบ่นี่นะ
อืม
อืม
เอาแม่ถ้าเอาหัวตัวชื่อนั่น สวยบ่ได้ก็
หือ
แม่ถ้าเอาหัวตัวชื่อสวยบ่ได้ก็
จัก บ่ได้ซื้อช่วยไผนะ
อืม
แม่นติ
แม่เฒ่าเว้าอยู่นะ
จัก ลืม เว้าหลายเฮ้ย คนเว้าก็ตายไปแหละ เอ็งก็ลืมแหละ
ว่าน่ะก็ได้น้องซื้อมาใหม่
นี่ เอ็งซื้อมาน่ะ ซื้อมาแต่นี่ บ้านอันนั้นเด้ สองคอนหั้นเด้
บ่ว่าซื้อช่วยบักอีหยังนี่แหละ บ้านอันนี้แหละ
บักหยังวะ
<coughs> มันน้ำมะเกลือนี่แหละ
ไผเนาะ ท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังคั่วอยู่
ครัวค่ะ
โอ๊ย ปิดได้แล้วพัดลมนี่ บ่หรือทอด
มก
อืม เป็นตาแซ่บอีหลี อืม ขออนุญาตชิมก่อนนะ
ตัวนี้นะทอด ที่มึงแซ่บนี่นะ
อืม มันถึกมะขามบ่วะ มันจั่งส้มนี่ บ่ได้คั่วติ
อันนี้ อันนี้นะทอดนะพ่อใหญ่ อันนี้นะขัวให้เฮาเอง
อืม ทอดน่ะพอดีแล้ว
นี่เราบ่มากินเนื้อเราบ่
โอเคแล้วทอดน่ะ บ่มีหมากเล่นเนาะ
เล่นเบิด
แต่ว่าถูกมะขามอีกบ่จัก
แซ่บแล้ว
ฮ้วย อื้อ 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 ถูกมะขาม ส้ม อื้อหือ คั่วแมงกะชอน
มกบากใหญ่มกกะสีดำ
อีเจ๊ดำขึ้นมาเด้อ
น้ำน้ำ
มะขามมันมีไปถั่วหรือบ่วะ
มีบุกิน อีกี้อะ เออเออเดี๋ยวเอาขึ้นไปหายน้องหนุ่ม อืม ยัง ยัง
<coughs>
เออโอเคโอเค เออเออเออ โอเคโอเค
น่าอร่อยมากเลยนะเธอ อืม ว้าว อืม สุดยอดอีหลี อาหารบ้านเรา ขอบใจเขียดอ้ายที่เอามาให้ เอามาฝากมื้อเช้านี้ พ่อน้องยาว พ่อน้องอ้าย คนมีน้ำใจเอาเขียดมาฝาก มื้อนี้ไปหาขี้ซี่ มาหรือยังเนาะ ยังบ่รู้เลย
ว่าแล้วคือจะเป็นใส่
กระต่าในผักอีแม่บ่นี่บ่
อืม
หึ ป๊าด ตัวในผักอีแม่ยังอยู่ หุ่นมังสังขยา โทรศัพท์ตั้งโต๊ะน้ำปลาไว้ทั่วทีปไปแล้วก็หา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
สวัสดีป้าลุง
โอ้ย
อารมณ์บ่ดี โดน
<coughs> โอ้ยกินมังโม กินหน่อยก็ซ้ำหน่อยเด้อลิดมังโมนี่เด้อ กินข้าวเด้อสัว เจ๊ดำ
เราจะไปส่งเขาก่อนถึงลงมา
ขึ้นมาเด้อเฮ้ย เจ๊ดำก็อยู่ตัวคนเดียวพี่น้องเอ้ยชีวิตของมัน
อืม
สุดท้ายก็เหลือตัวตัวแค่คนเดียว เฮือนหลังนี่นะ สิเว้าให้ฟังเฮือนหลังนี่นะ อีพ่อกับอีแม่เสียไปแล้วแทนที่เฮือนสิเศร้าสิเหงา สิเงียบสิเหงาเนาะเฮือนหลังนี่นะ ปัดตอกเป็นเถียงอีเจ๊ดำฮ้างแทน สิว่าได้ได้สนะพี่น้อง เถียงนาเจ๊ดำน่ะจากเป็น ก็บ่เป็นหยังดอก จากเป็น มันบ่ได้จากตาย คือเฮือนเราเนาะ บ่มีไผมันก็อยู่นำน้องแหล้วเฮ็ดแนวใดซะเนาะ เธอก็กินข้าวในนี่แหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้น้องกิน ชีวิตเธอคนเดียวเธอก็อิสระเธอก็สบายอยู่
หาปลา หาปลาเทียนทำแม่ได้เห็นแนวกินค่ะ
อิหยัง อิหยังคือมันแท้
ใส่น้ำมัน
บ่ น้ำมันน่ะอย่ากินหลายอีแม่แฮ่งก็บอกอยู่ว่าอย่ากินหลายน้ำมันนั่น คำที่อีแม่บอกนะ อย่าอดข้าวอดน้ำอยากแล้วให้กินย้านเป็นกระเพาะ อืม
ให้มันเป็นแต่กูนี่
ให้มันเป็นแต่กูนี่ให้มันจบที่กู เลาว่า โรคกระเพาะนี่ ให้มันจบที่กูคนเดียว เปิดนะไฮ เบื่อเหม็นเห็นหน่าย ท่าประเทศก่อนแป๊บหนึ่ง
ส่งเขาก่อน เอาปลาดำขึ้นมาค่ะลงไปเล่นกับป้าลงมา
<coughs> เอิ้นป้าดำเร็วๆ ไปเอิ้นป้าดำ ย่างไปเอิ้น
ไปเออปลาดำลอยไปเร็วๆ
เออโลด ใส่พลังเสียง ค่ำมากะสิหนาวแหน่พี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็น อย่าหนาวคักหลายแล้วเบิ่งบ่ได้อาบน้ำหลายมื้อเลย อย่าหาทำนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็อากาศก็คือมันเป็นบ้านี่ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ ไปแล้วนะ